นี้แม่อ๋อมสั่งปัตเตเลียนมานะคะ เดี๋ยวจะมาตัดขนน้องค่ะ นี่เขาก็แพ็คมาแบบนี้นะคะ
ตัวนี้นะคะจะเป็นปัตเตเลียนไร้สายของคีมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะพอเราเปิดกล่องออกมานะคะ สิ่งที่เราได้ก็จะมีอันดับแรกก็คือคู่มือนะคะ พร้อมทั้งปัตเตเลียนไร้สายของคีมายค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะมีแปรงทำความสะอาดนะคะ และก็มีน้ำมันหล่อลื่นมาให้ค่ะ นอกจากนั้นยังจะมีแถมอีกก็คือสายชาร์จแบตเตอรี่นะคะ รองหวีของเขานะคะก็จะมีทั้งขนาด 3 6 9 และ 12 มิลลิเมตรนะคะ
เราจะมาทดสอบเสียงกันนะคะ นี่ทุกคนเปิดแล้ว เสียงก็จะประมาณนี้ นี่เขาจะทำงานแบบนี้เลย เวลาเราไถอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทดสอบให้ดู มันก็ไม่ได้กินขน ไม่ได้กินเนื้อน้องนะคะ แบบนี้ก็ได้ อย่างนี้เลย
ในขณะที่แม่กำลังลงมือตัดขนให้น้องนะคะ น้องก็มีอาการสั่นนิดๆค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าที่สั่นนั้นกลัวตกเก้าอี้หรือว่ากลัวที่แม่ตัดขนให้นะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของน้อง แล้วก็เป็นครั้งแรกของแม่เหมือนกันค่ะ ที่ได้ตัดขนให้น้องนะคะ ในขณะที่ตัดไปนะคะ แบตเตอรี่ก็หมดลงค่ะ เพราะว่าแม่ออมไม่ได้ชาร์จก่อนนะคะ แกะจากกล่องออกมาแล้วก็มาทดสอบตัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ซึ่งเราจะชาร์จกันที่ 3 ชั่วโมงนะคะ และเขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ 50 นาที มันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันค่ะ
ตัวนี้นะคะเขาจะแถมสายมาให้นะคะ เสียบที่ก้นตรงนี้ สายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ USB เราก็เอามาต่อพ่วงกับหัวชาร์จของเรานะคะ แบบนี้สายเขาก็ให้ยาวมากเลยค่ะ อย่างประมาณ 2 เมตร แล้วก็ชาร์จเข้าตรงนี้ แค่นี้ง่าย ๆนะคะ นี่เวลาเราชาร์จสถานะไฟเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้ เดี๋ยวเราก็รอน้องเต็มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดขนค่ะ นี่โกโก้ก่อนตัดขนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราตัดไปได้นิดเดียวเองขนก็เลยแหว่งไป นี่นะคะ แม่ตัดขนให้โกโก้ แม่จะใช้รองหวีเบอร์ 3นะคะ เพราะว่าต้องการให้ขนน้องสั้นมากๆ และวิธีการใช้ นี่ แล้วก็แค่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดลงไปเลย อย่างนี้เราก็จะได้รองหวีเบอร์ 3แล้วพรีเซนเตอร์จะตัดขนแล้ว เริ่มที่โกโก้ก่อนเลยนะครับ มาแม่ตัดให้ นี่เมื่อเช้าตัดแล้วมันยังไม่เสร็จ เออ ตัดดู เดี๋ยวโกโก้ก็จะหล่อแล้วไหนมันเสียวสันหลังแล้วลูก ปัตเตอร์เลียนเขาคมดีนะเดี๋ยวแม่จะทำให้น้องหล่อๆเลยเออนี่ ได้ออกมาอย่างนี้แล้วนั่งลงครับนั่งลง เออนั่งลงก็ตัดขนให้ ตัดขนให้ FC ดูสิโกครับโกนั่งก่อนแม่จะทำให้นี่ โอ้โห ได้ขนขึ้นมาแบบนี้เลย โกจะได้ไม่คันไงลูก ตัดแล้วแม่จะอาบน้ำให้โกจะได้หล่อโกหล่อๆเลย อย่าขู่แม่ดิ
นี่นะคะ สภาพโกโก้กว่าจะตัดเสร็จนะคะก็ 88 ท่า ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินนะคะ แล้วก็หงายท้องให้แม่ ไม่ว่าจะท่าไหนก็แล้ว แต่น้องก็ไม่ได้วิ่งหนีนะคะ ทุกคนก็ถือว่าน้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในที่สุดแม่ก็ทำภารกิจได้สำเร็จนะคะ โดยที่แม่นะคะชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัดอย่างต่อเนื่อง 50 นาที แบตเตอรี่ก็หมดพอดีค่ะ แสดงว่ามันจริงอย่างที่เขาว่านะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ 50 นาทีค่ะทุกคน การที่ตัดขนให้น้องหมานะคะ นอกจากจะเพื่อความสะอาดแล้วนะคะ ก็จะไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค ไม่เป็นแหล่งสะสมของเห็บหมัดนะคะ น้องก็จะดูสะอาดสะอ้านขนไม่รกรุงรังค่ะ นอกจากนั้นยังสามารถคลายความร้อนให้น้องได้ด้วยนะคะ และยังใช้กับน้องหมาน้องแมวได้หมดเลยค่ะ
นี่พรีเซนเตอร์ของแม่อ่ะนั่งลงอ่ะโชว์หุ่นหน่อยลูกโชว์โชว์หน่อยครับ เห็นไหมเห็นไหมตัดแล้วหล่อไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ นี่หล่อด้วยปัตเตอร์เลียนอันนี้นะ ปัตเตอร์เลียนใหม่นะลูกนะ นี่ราคาแค่หลักร้อย เห็นไหมลูกหล่อขึ้นเลยนี่แม่เหลือหางไว้ให้ หางไม่โบกสะบัด หางไม่โบกสะบัดเห็นไหม หล่อไหมล่ะหล่อมากเลย นี่ค่ะ
ภาพน้องโกโก้ก่อนที่จะตัดขนนะคะ หลังจากที่ตัดแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านหล่อขึ้นมาเลยนะคะทุกคน ใครนะคะที่สนใจปัตเตอร์เลียนไร้สายแบบนี้นะคะ คลิกที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ